ครับวันนี้กลุ่มสี่ก็จะนำมานำเสนอครับว่าน้ำเนี่ยนำไฟฟ้าจริงไหมครับ ซึ่งการทดลองเราจะแบ่งออกเป็นสองการทดลองครับโดยการทดลองแรกจะเป็นการทดลองว่าน้ำประปาแบบไม่มีกาวกับน้ำประปาแบบมีกาวเนี่ยมีพฤติกรรมของกระแสเมื่อเราจุ่มสายสองร้อยยี่สิบโวลต์ลงไปมีพฤติกรรมยังไงครับแล้วก็เป็นการทดลองการทดลองที่สองครับคือการทดลองว่าน้ำประปาน้ำทะเลและน้ำกลั่นมีพฤติกรรมการนำไฟฟ้าอันไหนนำได้ที่ดีมากที่สุดและมีพฤติกรรมแตกต่างกันอย่างไรครับ
ในกรณีแรกเลยนะครับ ก็คือจะจำลองว่าในภาชนะที่มีน้ำเนี่ยครับ ถ้าผมใส่สายไฟที่มีแรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ลงไปเนี่ย โดยน้ำไม่ต่อกับ ground ครับ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง จากการทดลองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวโวลต์อะไรนะครับ มีสัญญาณแจ้งเตือนทั่วถึงทั่วทั้งภาชนะ บ่งบอกว่าไฟฟ้าอยู่ทั่วทั้งภาชนะตามน้ำเลยนะครับ ในกรณีถัดมาก็จะจำลองว่าน้ำเนี่ยครับ สามารถให้ไฟฟ้า ไหลผ่านไปไปยังระบบ ground ได้ ก็คือน้ำเชื่อมต่อกับดินอยู่นั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ก็จะต่างออกไป จากการทดลองเนี่ยก็จะเห็นว่าเพียงออกมาแค่ประมาณหนึ่งคืบหรือหนึ่ง หนึ่งนิ้วเลยนะครับ ไฟฟ้าจาก ตัวไฟฟ้าเนี่ยก็จะ drop เป็นศูนย์โวลต์ alert ก็จะไม่แจ้งเตือน ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าตัวไฟฟ้านะครับ มีพฤติกรรมที่จะไหลลง ground อาจจะขัดกับความเชื่อที่ว่าไฟฟ้าวิ่งตามน้ำนะครับ ทำให้ในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเราเดินลุยน้ำมีน้ำท่วมเนี่ย แล้วมีไฟรั่วเราจะไม่สามารถโดน เอ่อไฟฟ้าดูดหรือไฟฟ้าช็อตจากน้ำได้ หรือโดนได้น้อยมากๆ กรณี เดียวที่เราจะโดนไฟฟ้าดูดหรือไฟฟ้าช็อตนะครับ ส่วนใหญ่มาจากที่เราเดินลุยน้ำมาเรื่อยๆ แล้วเราก็มาจับตัวแหล่งจ่ายที่เป็นไฟรั่วเองครับ อีกกรณีหนึ่งที่จะ test ให้ดูเลยก็คือจะให้ไฟฟ้าไหลผ่านน้ำหลายๆรูปแบบครับ ก็จะมีตัวของน้ำกลั่น น้ำประปา แล้วก็น้ำทะเลครับ โดยเราจะวัดผลจากตัว ค่ากระแสที่แสดงผลนะครับ ถ้าน้ำชนิดไหนค่ากระแสได้มาก ก็นั่นหมายความว่าน้ำชนิดนั้นนำไฟฟ้าได้มากเช่นกัน ก็เริ่มจากตัวของน้ำน้ำกลั่นครับ น้ำกลั่นเนี่ยกระแสไม่ไม่ขยับเลยก็อยู่ที่ศูนย์แอมป์ครับ น้ำน้ำประปา น้ำประปาค่าขยับขึ้นมานิดนึงครับ ได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ครับ และสุดท้ายน้ำน้ำทะเลครับ น้ำน้ำทะเลเนี่ย ทดลองได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ แอมป์ครับ ก็คือน้ำทะเลเนี่ยนำไฟฟ้าดีกว่าน้ำประปาถึงร้อยเท่า ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำอะครับมันไม่ได้นำไฟฟ้ามันนำผ่านแร่ธาตุและสิ่งเจือปนที่อยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นตัวของน้ำกลั่นนะครับที่มีความบริสุทธิ์สูง มันก็จะนำไฟฟ้าได้น้อยหรือนำไม่ไม่ได้เลย น้ำประปาที่มีสิ่งเจือปนอยู่บ้างก็จะนำได้ดีกว่าน้ำกลั่นนิดนึง แต่น้ำทะเลที่มีแร่ธาตุและสิ่งเจือปนเยอะเนี่ยมันก็จะนำได้ดีที่สุดครับ และในกรณีสุดท้ายที่เราจะมาทดลองเลยก็คือ เออมีไฟฟ้ารั่วในระบบประปานะครับ
ครับในกรณีสุดท้ายนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้ามีไฟฟ้ารั่วในระบบประปาของเรา มันจะเกิดเป็นพฤติกรรมอะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับก็คือมีการจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ลงใน ท่อน้ำครับ ซึ่งในท่อน้ำนะครับ ก็จะมีน้ำประปาเติมไว้อยู่จนถึงหัวก๊อกเลยนะครับ ซึ่งหัวก๊อกที่เราวัดแรงดันได้เนี่ยก็จะวัดแรงดันได้ถึงประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วถ้าคิดว่าเราเอามือไปจับหรือว่ามีคนไปจับณตอนนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ปึ๊บ จะเห็นได้ว่านะครับแรงดันที่ไหลเข้าสู่ร่างกายตัวผมเนี่ยก็จะมีประมาณ สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ แต่ทำไมผมถึงไม่ได้เป็นอะไรหรือว่าเกิดอันตรายจากไฟฟ้าช็อตนะครับ เนื่องจากว่าผมใส่รองเท้านั่นเองครับ ซึ่งรองเท้านะครับจะทำหน้าที่เป็นเหมือนฉนวนไฟฟ้าทำให้กระแสไม่สามารถไหลผ่านร่างกายผมลงสู่ดินได้นั่นเองนะครับ ผมเลยไม่ได้เป็นอันตรายนะครับผม ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ